<laughs> วันนี้ก็อาจจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้แล้วเนาะเพราะว่าเราก็พูดกันมาทั้งหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ time frame 15 นาที 1 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ราย 4 ชั่วโมง ราย day นะครับ แล้วเราก็กาง Fibo มาใช้ทั้ง 4 time frame เราก็ใช้ทั้งเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธ เข้ามาใน 2 time frame แรกคือราย day กับราย 4 ชั่วโมงเนาะแล้วเราก็ใช้ KTS นะครับ Trade Setup KTS มาเล่นรอบในรายชั่วโมง ราย 15 นาที จับไปกับฟิโบนัชชี โอ้โห วันนี้ ไม่มีกักเลยครับ วันนี้ไม่มีกักเลยครับ จริงใจมากครับ สอนแบบหมดตัวหมดไส้หมดพุงเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ดูหลาย ๆ รอบนะครับ ศึกษาเรียนรู้หลาย ๆ รอบเพื่อที่ให้เราได้เก่งขึ้นพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะครับ เก่งกว่าคุณยุทธได้จะดีใจมากนะครับ ถ้ามีท่านใดเก่งกว่าคุณได้คุณยุทธดีใจมากนะครับ ไม่เคยเสียใจเลยนะครับ ที่จะสอนแล้วมีคนเรียนรู้แล้วเก่งกว่าผู้สอนเนี่ย เป็นอะไรที่ผู้สอนแบบ ปรารถนามากนะครับ สอนเพื่อให้คนเก่งกว่าเราครับ ไม่ได้สอนให้คนเก่งน้อยกว่าเราครับ โอเคนะทุกท่าน บิวกันมาขนาดนี้แล้ว ไฟลุกท่วมกันเลยไหมครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านสวัสดีครับ โชคดีครับ